ตึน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  <laughs> โอ้ย พยากรณ์อากาศวันนี้วันที่ 30 เดือนธันวา 2559 เลขที่ออกถุย ไม่ใช่ <laughs> ก็พยากรณ์อากาศวันนี้ฝนตกหนักมากนะฝนตกหนักมากเน็ตก็หลุดหนักมากนะ <laughs> โอเคนะครับวันนี้นะครับวันที่ 30 เดือนธันวานะครับ 2559 นะครับเวลา 11:36 น.ถึงเวลา 12:36 น.นะครับมี ฝนตกหนักมากนะครับก็เจ้าทันเดอร์เจ้าลูเกียนะครับก็จะโผล่มาอีกแล้วนะโผล่มา 2 วันติดเลยนะครับนะยังไงก็ท่านผู้ชมก็สามารถนะครับเตรียมบัตรระดับต่ำบัตรระดับสูงเตรียมเนื้อเยอะเตรียมเพชรเยอะนะครับแล้วจับได้เลยนะครับนะ โอเคก็คลิปนี้นะครับมาบอกไว้แค่นี้แล้วกันนะครับนะเพราะว่าไม่มีไอเดียในการทำคลิปเลย <laughs> นะก็ขอบคุณนะครับเครดิตจากกลุ่มพูดคุยของโปเกซาก้าแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับยังดีกว่าไม่มีคลิปลงให้ท่านผู้ชมดูเนาะโอเค วันนี้ก็ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับตื่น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  โทษพอละ